สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับโอปอและจ๋าจ๊ะ วันนี้เราจะพาไปชมวัดบวรสถานพุทธทาวาสหรือเรียกสั้นๆว่าวัดพระแก้ววังหน้า กรุงเทพมหานครค่ะ จิตรกรรมบนบานประตูหรือหน้าต่างนั้น ตามปกติจะนิยมเขียนภาพทวารบาลใช่ไหมครับ ที่นี่เป็นภาพทวารบาลเหมือนกัน แต่เปลี่ยนจากรูปเทวดาหรือยักษ์ เป็นรูปเทพเจ้าในศาสนาฮินดูครับ ซึ่งเทพเจ้าที่เขียนอยู่ที่นี่มีทั้งองค์ที่เราคุ้นเคยกันอย่างดี และก็มีเทพเจ้าที่ไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่ แต่ที่สำคัญเทพเจ้าบนบานประตูในอุโบสถหลังนี้ก็มีการแบ่งโซนด้วยนะครับ ฝั่งทิศตะวันออกเป็นของพระนารายณ์ ทิศตะวันตกเป็นของพระพิฆเนศ และทิศใต้เป็นของพระพิฆเนศ เว้นไว้แต่ทิศเหนือที่เป็นเทพเจ้าหลายองค์ วันนี้โอปอก็จะยกตัวอย่างมา 3 ประตูครับ เทพเจ้าที่ผมจะพาไปชม บางองค์อาจต่างจากในต้นฉบับอินเดีย ซึ่งไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะเทพเจ้าบางองค์หรือบางปางถูกออกแบบขึ้นในประเทศไทยของเรา โดยบันทึกเอาไว้ในตำราภาพเทวรูปหรือเทวดานพเคราะห์ มาเริ่มกันที่พระวิษณุหรือพระนารายณ์ก่อนเลย ทั้งสองบานนี้เห็นต่างกันก็คือพระนารายณ์ทั้งคู่ สังเกตได้จากเป็นเทพเจ้าที่มีหนึ่งเศียรสี่กร ซึ่งฝั่งขวาเป็นพระนารายณ์แบบที่เราคุ้นเคยกัน คือมีครุฑเป็นพาหนะ ส่วนฝั่งซ้ายเป็นพระนารายณ์เหมือนกัน แต่ขี่สิงห์แทน ซึ่งเป็นรูปแบบที่ไม่พบเห็นในศิลปะอินเดีย ถัดมาเป็นพระศิวะหรือพระอิศวรบ้างครับ ภาพขวาอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่ เพราะเป็นปางที่ประดิษฐ์ขึ้นในไทยอย่างพระปรเมศวร์และพระอิศวรปราบอังคุฐพรหมซึ่งเป็นเรื่องราวที่มีที่มาจากคัมภีร์นารายณ์10ปางฉบับไทย แต่ฝั่งซ้ายนี่น่าจะคุ้นเคยกันมากกว่า เพราะเป็นรูปแบบของพระอิศวรที่เราคุ้นเคยกันในชื่อของศิวนาฏราช หรือในฉบับไทยเรียกว่าพระปรเมศวรหรือพระอิศวรปราบมูลคณี ก็คือพระศิวะที่กำลังร่ายรำอยู่บนตัวของอสูรมูลคณีนั่นเอง ทีนี้มาถึงภาพสุดท้ายอาจจะเป็นภาพเทพเจ้าแปลกๆ ผมเชื่อว่าทุกคนหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักกันตั้งแต่เด็กๆ วัยรุ่นอาจจะดูแล้วไม่คุ้นตาแปลกๆ นั่นก็คือภาพนี้ครับ ฝั่งซ้ายคือพระพลราม หรือพระพลเทพ พี่ชายของพระกฤษณะ ผู้เป็นนารายณ์อวตารจากมหาภารตะนั่นเอง ซึ่งท่านมีคันไถเป็นอาวุธ ในไทยนับถือท่านในฐานะเทพเจ้าแห่งธัญญาหาร ส่วนฝั่งขวาเป็นเทพเจ้าที่มีชื่อว่าพระเทวลิง เป็นเทพเจ้าที่เป็นปริศนาว่าท่านคือใคร แถมในภาพยังแต่งตัวไม่เหมือนกับเทพองค์อื่นๆ ดูมีความเป็นอินเดียมากกว่าไทย ซึ่งลักษณะของพระเทวลิงดันไปคล้ายกับกุลกุมาร เทพชั้นรองของศรีลังกาที่บ้างก็ว่าเป็นหัวหน้ายักษ์ผู้พิทักษ์พุทธสถาน บ้างก็ว่าเป็นยักษ์ร้ายที่ชอบทำร้ายผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงมีครรภ์ ทั้งนี้ทั้งนั้นปัจจุบันเรื่องนี้ก็ยังคลี่คลาย ว่าสรุปแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ แต่ส่วนตัวคิดว่าเป็นเทพที่ดูแปลกตาดี เลยนำมาให้ชมกันครับ วัดบวรสถานพุทธทาวาสหรือวัดพระแก้ววังหน้าแห่งนี้ จึงจัดเป็นอีกหนึ่งวัดถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้จะมีสถานะเป็นวัดร้าง ไม่มีภิกษุจำพรรษาแล้ว แต่ก็ถือว่าเป็นวัดร้างที่พิเศษมากกว่าวัดร้างส่วนใหญ่ แต่ที่นี่ถือว่ามีอย่างครบครัน แถมเต็มไปด้วยเรื่องราวที่บอกเล่าถึงประวัติความเป็นมาที่สำคัญของวัด สำหรับวันนี้ ผม โอปอและจ๋าจ้าขอลาไปก่อน สวัสดีครับ